ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แซ่บนำทีมาสิมานึ่งปลาพี่น้องเบิ่ง ครับนึ่งปลาวิธีทำ ผมเอาปลาใส่ก่อนตะไคร้ใส่ก่อนครับตะไคร้ทุบตะไคร้แล้วก็ปลาลงครับปลาตัวหนึ่ง แล้วมีบักเขือมีผัก ครับอันนี้กวางตึงครับ ผัก3-4อย่างครับมีขะละนั่นล่ะบักเขือบัดนี้ ผมสิมาตำแจ่วบักเล่นบัดนี้พี่น้อง ตำแจ่วบักเล่นครับบัดนี้ กินกับนึ่งปลาเนาะ อันนี้ผมนึ่งแล้วครับ อันนี้พริกนี่นึ่งกับไอ้ นั่นแล้วเท่ามาตำแจ่วบัดนี้ เช้านี้มานึ่งปลากินกันพี่น้อง ฮ้อนๆที่แซ่บอยู่ดอก ปลานิลตัวหนึ่งครับ ผักก็มีผักไอ้ มะเขือนึ่งใส่ แล้วก็ผักไอ้กันจอง แล้วก็ ผักไอ้กาดขาวครับ โป๊ะข้างหน้าเมื่อกี้ล่ะอันนี้ผมสิตำแจ่วบัดนี้ เหลือจักหน่อยก่อน นึ่งปลาฮ้อนๆแซ่บๆจ้ำข้าวเป๊ะๆข้าวเหนียว ฮ้อนๆเท่าแล้ว ก่อนไปเฮ็ดงานพี่น้อง นึ่งปลานิลตัวหนึ่ง กิโล90 บาท สุดยอด อันนี้ก็อันนี้ใส่ไป บักเล่นนะครับเนี่ยมะเขือเทศ เขือเทศ ตำใส่กันไป เดี๋ยวให้ตาเขาเนาะ เดี๋ยวมันแตกกันพี่น้อง โอ้นึ่งปลาคือหอมแท้ นี่แล้วบัดนี้ก็ หอมแดงทั้งนั้นครับ หอมแดงใส่จักสองสามหัว หอมใส่ เติบครับแจ่ว วันนี้ก็เอาปลาร้าใส่บัดนี้ ปลาร้าใส่หน่อยพี่น้อง ปลาร้า แล้วก็ ผงชูรสครับเดี๋ยว ผงนัวนะ ผงนัวแล้วก็น้ำปลาครับ เสร็จแล้วน้ำปลาบักนาวมัน โอ้น้ำไหลดีขนาดบักนาว โอ้น้ำไหลดีขนาดพี่น้อง นัวครับบัดนี้ โอ้แก้วนัว ซิมเบิ่งบ่ ปาดใส่อีกนิดนึง สุดยอดพี่น้อง เสร็จแล้วครับเนี่ย แจ่วครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้แซ่บ แจ่วบักเล่นครับเพื่อน สุดยอดครับพี่น้อง คุยเอาว่ามันต่ำคุยเอาบัดนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องบัดนี้ แจ่วบักเล่นครับ อ๋อครับไปของกันครับบัดนี้ นึ่งปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ บัดตักครับบัดนี้
ทานแล้วค่ะ
ครับผม นี่ครับปลานิลครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับนี่ แซ่บๆ ครับ กินด้วยกันครับบัดนี้ ครับ ครับพี่น้อง นึ่งปลา แก่วบักเล่นครับ ผัก มาๆ ครับกันพี่น้อง นึ่งปลาพี่น้อง นึ่งปลานิลครับ แซ่บๆ นำกันครับ มาๆ นำกันพี่น้องมาเนี่ยครับ นึ่งปลานิลครับผม ครับ แจ่วบักเล่นนี่ครับ แจ่วบักเล่นแซ่บๆ มาๆ ครับผม สวัสดีครับ แซ่บเด้อที่ไปสอนนึ่งปลาแล้วก็มากินข้าวพี่น้องมาเลย ข้าวฮ้อนๆ ครับ จ้ำนะครับ แจ่ว แจ่วคุยเอา ส้มอำลำ เขียว ผักกันจอง คุยกับพี่น้อง หอมแบบ ปลายังมาหวานดีครับ จ้ำแจ่วครับ มันจังน้อยเลยพี่น้อง มันอยู่ในห้องครับ นอกไปเลยยุ่งหลาย กาดเต็มดีว่าผมเด้อพี่น้องนะ จบบ่สวยจักเทื่อ